สวัสดีค่ะ
มีอันนั้นอีกนี่
ขอโทษนะคะ แบบนึงทันอยู่ทันอยู่เห็นแล้วเห็นแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง วิ่งแข่งอ่ะเราชนะแน่ แต่ว่าต้องไม่มีคนขวางข้างหน้าเราถึงจะชนะ แป๊บนึงนะทุกคน ไหนลูก ลงมา ฮะ สำนึกรักลูกชายโอ้ขอโทษค่ะ
ครับไม่เป็นไรค่ะ
เอาพี่ไผ่อะ
กลับแล้วนั่งวินกลับหรือเปล่านั่งวินกลับพี่ไปอ่ะ
สเน่ห์ เห็นผมแม่ไหมลูกแม่วิ่งลงบันไดเลื่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย see you เจอกัน16นุ๊ก
คนที่ย้อน ยืนย้อนแสงขนาดนี้ไม่พอ
ใช่ใช่อยู่สีม่วง
น้องแน็กอยู่ฝั่งนี้ไหมให้ทุกคนอยู่ฝั่งนู้นหนูจะได้ไม่ย้อนแสง ลูกจะได้สวย ได้ไหม
ย้อนอยู่
ได้ ย้อนอยู่ ขยับสิลูกเอามุมสวยๆ ไป เออหรือน้องแน็กจะอยู่ในใจอ่ะ
ว่ามันไม่ย้อนนะ
เออ โอเคลูกเก่งมาก อ๋อ อ่ะ โอเค ได้ ลด 90% ไหมหยอก <laughs> ลด 90% ไหมลูกมีเหมา ไป พี่ไผ่กับวินแล้วครับ ฉลาดมาก เอ้ยอยากฟังเพลงแน็กรักย่าแน็กรักยายจัง <laughs> เอ้ย เก่งมากลูก ขอฟังเธอหน่อยมัดผมวิ่งลงบันไดเลื่อนมาผมหลุด อ๋อ
ซูมได้ไหม
ได้ วิ่งลงบันไดเลื่อนมาเลยนะ เก่งปะ ฟิว ดูรูปหรอใคร ในฐานะผู้ถือ
โจรดัก
อยู่ข้างบน
ที่เดียวเราอ่านดู
อ้าวเหรอ เก่งมากไอเด็ก น้องแน็ก ได้สักคนเข้าด้อม แน็กน้องแน็กน้องแน็ก น้องแน็ก น้องแน็กน้องแน็ก ได้สักคนอยู่ในด้อมนี่คืออย่างนี้เลย ถ้าเราได้สักคนอยู่ในด้อมนี่คืออย่างนี้เลย
เขาให้กินได้ใช่ปะ
QR เร็ว QR ดิ อ๋อโอเค รีบไปทำงาน โอ้โห เข้างาน11 โมง bye bye
พี่มาจอไปไง
มาต่อไปไง อ๋อโอเค หมายถึงคันนี้เหรอ จากบ้านละ เอาละ หนีไปอยู่บ้านย่าบ้านยายแล้วลูก น้องแน็กบอกพ่อแม่ไม่รักหนีออกจากบ้านละ ใครใครไม่รักลูกอ่ะ เอาละ มันหาอะไรอยู่นะลูก หาเป็นกระเป๋าโดเรมอนเลย
อะไรเออ
เอาละ ซันจู เอาละ แจกซันสุละล่าสุด น้องแน็กข้างหลังแม่เป็นท่านประธานลูก ฮะ อย่าบอกว่าซันสุคนละคำนะ โอ้โห
โควิด-19 แล้ว
แย่มาก bye bye เฮ้ย แล้วเราแลกอะไรได้บ้าง bye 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 bye
บ๊ายบาย
เอ้ย <laughs> โอ้ตาโต ไปแล้วลูกไปแล้วทุกคน ปิดทะเบียน ดูความดื้อ เอาใหม่ดิลูก
ไปแล้วเนาะ
โอ้โห แล้วมาไม่ทัน นี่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 
ทัน
อ๋อเหรอ
อยู่มาตั้งนานแล้ว
นี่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  bye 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 ไม่ดื้อ
กลับบ้านแล้ว